สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับพบกับวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำการดูการทดลองการเรื่อง มวลและแรงโน้มถ่วงนะครับ ให้นักเรียนนะครับเปิดหนังสือแบบฝึกหัดเล่มสีขาวนะครับทำแบบฝึกหัดหน้า 91 ครับเดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 90 ครับ ให้นักเรียนนะครับกด stop นะครับ ถ้าต้องการดูนะครับ
มวลคืออะไร ข้อที่ 2 ค่ะ วัตถุมีน้ำหนักได้อย่างไร และคำถามที่ 3 นะคะ มวลและน้ำหนักของวัตถุเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ในระหว่างนี้นะคะที่นักเรียนกับทอสนะคะกำลังตอบคำถามอยู่เนี่ยสามารถกดปุ่มพักเพื่อไปตอบคำถามนะคะ แล้วเมื่อตอบคำถามเสร็จเนี่ยก็กดปุ่ม play เพื่อทำกิจกรรมต่อได้เลยค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ นักเรียนแล้วก็ทอสเนี่ยจะได้พบคำสำคัญนะคะ 3 คำค่ะ มีคำว่าอะไรบ้างไหนทอสลองบอกนักเรียนหน่อยสิคะ
คำแรกคือ มวล ภาษาอังกฤษอ่านว่า mass ครับ
เก่งมากเลยค่ะ แล้วคำที่สองนะคะก็คือคำว่าแรงโน้มถ่วง gravitational force และอีกคำหนึ่งนะคะก็คือคำว่าน้ำหนัก weight โดยนักเรียนนะคะจะได้เรียนรู้ความหมายของทั้ง 3 คำนี้ค่ะจากการอ่านเนื้อเรื่อง โดยระหว่างการอ่านเนื้อเรื่องนะคะ นักเรียนสามารถกดปุ่มพักนะคะ กดปุ่มพักเป็นระยะเพื่ออ่านเนื้อเรื่องไปได้เลยนะคะ ตอนนี้พร้อมกันหรือยังคะ แล้วทอสล่ะคะ พร้อมที่จะไปอ่านเนื้อเรื่องหรือยังคะ
ทอดพร้อมแล้วครับ ทอดจะตั้งใจอ่านและหาคำตอบให้ได้เลยครับ
จากเรื่องที่อ่านนะคะ เป็นเรื่องของ แอปเปิลนั่นเองค่ะ จากที่อ่านไปนะคะ นักเรียนกับทอสนะคะ ก็น่าจะได้คำตอบกันแล้วนะคะ ของคำถามแรกที่ว่า มวลคืออะไร นักเรียนตอบว่าอะไรคะ แล้วทอสล่ะคะ
มวลเป็นปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบขึ้นเป็นวัตถุนั้นครับ
เก่งมากเลยค่ะ แล้วทอสรู้จักคำว่าสสารไหมคะ
เอ๊ะทอดก็ไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลยครับ
สสารอาจเป็นคำใหม่นะคะสำหรับนักเรียนแล้วก็ทอสเดี๋ยวครูกวางนะคะจะเป็นคนอธิบายให้นักเรียนแล้วก็ทอสฟังเองค่ะ สสารเป็นสิ่งต่างๆที่สามารถจับต้องหรือสัมผัสได้มีน้ำหนักและต้องการที่อยู่แต่คำว่าต้องการที่อยู่ในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าที่อยู่อาศัยเหมือนกับบ้านของเรานะคะแต่หมายถึงสสารอันหนึ่งจะต้องมีที่ของมันถ้ามีวัตถุอื่นเข้ามาแทนที่เดิมสสารนั้นก็จะต้องย้ายไปอยู่ที่ใหม่ค่ะ
อุ๊ย ครูกวางชนทอสทำไมครับเนี่ย
โอ้โหโอ้โหครูกวางขอโทษนะคะทอสครูกวางเนี่ยแค่อยากจะยกตัวอย่างให้นักเรียนกับทอสเนี่ยได้เห็นว่าสสารต้องการที่อยู่เนี่ยเป็นอย่างไรตอนแรกที่ทอสเนี่ยยืนอยู่ในตำแหน่งเนี้ยแล้วครูกวางเนี่ยอยากจะมาอยู่ในตำแหน่งของทอสเนี่ยทอสจะยืนอยู่ที่ตำแหน่งเดิมได้ไหมคะ
ก็ไม่ได้นะสิครับ ไม่งั้นนะทอจะกระเด็นออกมายืนข้างๆแบบนี้หรอครับ
ใช่แล้วค่ะแบบนี้แหละค่ะที่แสดงว่าครูกวางกับทอสเนี่ยเป็นสสารที่ต้องการที่อยู่ค่ะ
อ๋อ แบบนี้นี่เองอะพอจะเข้าใจแล้วครับ
ครูกวางยังมีตัวอย่างสสารอื่นๆรอบๆตัวมาให้ดูอีกนะคะตอนนี้นะคะครูกวางก็มีโหลแก้วที่ใส่น้ำสีเอาไว้นะคะ แล้วก็มี กระดาษเยื่อค่ะที่อยู่ในฝาขวดพลาสติกแบบนี้นะคะครูกวางจะนำไปวางไว้บนผิวน้ำนะคะแบบนี้เลย แล้วครูกวางก็ยังมีแก้วพลาสติกใสอีกหนึ่งใบค่ะ นักเรียนแล้วก็ทอสคะคิดว่าในแก้วเนี้ยมีอะไรอยู่คะแก้วใบนี้นะคะ ใช่แล้วค่ะมีอากาศอยู่นั่นเองแล้วทีนี้ครูกวางก็มีหนึ่งคำถามค่ะอยากจะให้นักเรียนกับทอสเนี่ยช่วยกันตอบนะคะว่าถ้าครูกวางคว่ำแก้วค่ะ ครูกวางขออนุญาตนะคะขยับนี้นิดนึง ถ้าครูกวางคว่ำแก้ว คว่ำแก้วลงบนฝานะคะที่มีกระดาษเยื่ออยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็กดแก้วใบนี้ค่ะลงไปให้จมน้ำนะคะให้มิดทั้งแก้วเลยนะคะ นักเรียนแล้วก็ทอสเนี่ยคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับกระดาษเยื่อคะ นักเรียนคิดว่าเกิดอะไรขึ้นคะ งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าค่ะ สังเกตดีๆนะคะครูกวางจะกดแล้วนะคะ นักเรียนและทอสช่วยกันสังเกตนะคะ ครูกวางจะยกขึ้นแล้วนะ สังเกตสิคะสังเกตสิคะ กระดาษเยื่อเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนแรกน่ะทอดคิดว่ากระดาษเยื่อจะเปียกซะอีกนะเพราะว่าน้ำน่าจะเข้าไปข้างในจนเต็มแก้วซะอีก เอ๊ะ อ๋อ หรือว่าเป็นเพราะในแก้วอ่ะยังมีอากาศอยู่ใช่ไหมครับ
เก่งมากเลยค่ะ เพราะในแก้วเนี่ยมีอากาศอยู่ อากาศเนี่ยต้องการที่อยู่ภายในแก้วนี้ใช่ไหมคะ น้ำจึงเข้าไปอยู่ในแก้วเนี่ยทั้งใบไม่ได้ค่ะ แล้วนักเรียนกับทอสคิดว่าถ้าเราเนี่ยจะให้น้ำเนี่ยเข้าไปอยู่ในแก้วเนี่ยทั้งใบอะค่ะ เราจะทำได้ไหมนะ เราจะทำอย่างไรคะ คิดออกกันไหมนะ แล้วนักเรียนเนี่ยจะคิดเหมือนกับทอสไหมคะ ทอสคะทอสว่ายังไงคะ
ทอสคิดว่าทำได้นะครับ ตอนแรกน้ำเข้าไปในแก้วทั้งใบไม่ได้ เพราะมีอากาศอยู่ ถ้าต้องการให้น้ำเข้าไปในแก้วทั้งใบได้อะก็ต้องทำให้อากาศออกไปจากแก้วซะก่อน น้ำถึงจะเข้าไปอยู่ในแก้วได้ทั้งใบหรือเปล่าครับ เหมือนกับที่คุณครูกวางอะต้องทำให้ทอสออกไปจากตำแหน่งที่อยู่เดิมก่อน ครูกวางจึงจะเข้ามายืนแทนที่ได้นะ
เป็นคำตอบที่น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันนะคะว่าที่ทอสคิดเนี่ยจะถูกต้องไหมนะ ครูกวางนะคะก็จะเอากระดาษเยื่อนะคะที่อยู่ในฝาขวดพลาสติกวางลงบนผิวน้ำเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอาแก้วพลาสติกใสนะคะคว่ำลงไปค่ะ แต่ทีนี้นะคะตอนที่ครูกวางคว่ำลงไปนะคะ ครูกวางจะใช้วิธีการเอียงแก้วแบบนี้ค่ะ ทันใดนั้น นักเรียนและทอสลองสังเกตดูสิคะ เกิดอะไรขึ้นคะ เห็นไหมคะ อากาศที่อยู่ในแก้วก็ออกจากแก้วนะคะ แล้วก็ลอยขึ้นด้านบนค่ะ ทำให้ในแก้วเป็นยังไงคะ นักเรียนและทอสเห็นไหมคะ
น้ำเข้าไปอยู่เต็มแก้วได้แล้วครับ กระดาษเยื่อก็เลยเปียกหมดเลยครับ เป็นอย่างที่ทอสคิดเลยอะเย้
เดี๋ยวลองดูนะคะ เรามาตรวจสอบกันดูสิคะว่าเกิดอะไรขึ้น ครูกวางจะเอาแก้วขึ้นมาแล้วนะคะ จากตัวอย่างที่ครูกวางนำมานะคะ จะเห็นได้ว่าอากาศและน้ำเนี่ยเป็นสสารค่ะ เพราะว่าสัมผัสได้ มีน้ำหนัก แล้วก็ต้องการที่อยู่ค่ะ แต่เอ๊ะนักเรียนกับทอสเนี่ยพอจะยกตัวอย่างสสารอื่นๆได้ไหมคะ
ได้ครับทอดคิดว่าสิ่งของต่างๆทั้งสมุดดินสอหรือว่าตัวของเราอ่ะก็น่าจะเป็นสสารใช่ไหมครับ
นักเรียนเห็นด้วยไหมคะ ถ้าเห็นด้วยก็เยี่ยมมากๆเลยค่ะ สสารเนี่ยอยู่รอบตัวเรามากมายเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นย้อนกลับมาที่แอปเปิลค่ะ ยังจำแอปเปิลได้ไหมคะ นักเรียนกับทอสเนี่ยคิดว่าแอปเปิลเป็นสสารไหมคะ
ผลแอปเปิลเป็นสสารแน่นอนครับเพราะว่าจับต้องได้ต้องการที่อยู่แล้วก็มีน้ำหนักด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ แอปเปิลก็เป็นสสารเหมือนกันค่ะ เอ๊ะแล้วนักเรียนกับทอสเนี่ยคิดว่ามวลของแอปเปิลเนี่ยคือส่วนใดของแอปเปิลคะ
มวลของแอปเปิลก็ต้องเป็นเนื้อของแอปเปิลใช่ไหมครับ
ลองดูดีๆนะคะ ที่บอกว่ามวลเป็นปริมาณเนื้อของสสารทั้งหมดที่ประกอบเป็นวัตถุนั้น แอปเปิลลูกนี้มีแต่เนื้อแอปเปิลไหมคะ
เอ๊ะ แอปเปิลลูกนี้มีก้านด้วยครับ อ๋อ นั่นก็คือมวลของแอปเปิลลูกนี้ก็ต้องรวมก้านด้วยครับ
เก่งมากเลยค่ะ แล้วนักเรียนเนี่ยตอบได้เหมือนกับทอสไหมคะ มวลของแอปเปิลลูกนี้เนี่ยก็คือทุกอย่างทั้งหมดที่รวมเป็นแอปเปิลเลยค่ะ ทั้งเนื้อแอปเปิล เปลือก ก้าน เมล็ดด้านในด้วยนะคะ ทั้งหมดของผลนี้ก็คือมวลของแอปเปิลค่ะ เอ๊ะถ้าเปลี่ยนจากแอปเปิลเป็นร่างกายของทอสบ้างล่ะคะ คิดว่ามวลของร่างกายเนี่ยคือส่วนไหนบ้าง นักเรียนลองคิดดูด้วยนะคะ ตอบได้ไหมคะ มวลของร่างกายของทอสก็เป็นปริมาณเนื้อของร่างกายทุกส่วนรวมกัน ตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า และยังรวมถึงเล็บ ผมที่รวมเป็นทอสทั้งหมดเลยค่ะ คำถามต่อไปนะคะ มวลมีหน่วยเป็นอะไร และมวลเนี่ยเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่อย่างไรคะ
มวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมครับแล้วมวลก็เปลี่ยนแปลงได้ถ้ามีบางส่วนหายไปครับ
ถูกต้องค่ะ นอกจากนี้นะคะ มวลเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ถ้ามีบางส่วนเนี่ยเพิ่มเข้ามาก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่างถ้าเรากินแอปเปิลไปเรื่อยๆนะ มวลของแอปเปิลก็จะค่อยๆลดลงใช่ไหมคะ แต่มวลของร่างกายเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ เพราะเราเนี่ยกินแอปเปิลเข้าไปในร่างกายของเรานะคะ ทั้งมวลของแอปเปิลและมวลของร่างกายเราเนี่ยจึงเปลี่ยนแปลงไปค่ะ เอ๊ะ แล้วการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ของวัตถุเนี่ยทำให้มวลเปลี่ยนได้ไหมคะ
ไม่ได้นะครับ ไม่ว่าที่ใดอ่ะก็จะมีมวลเท่าเดิมเลย ถ้าไม่มีส่วนที่ขาดไปหรือส่วนที่เพิ่มเข้ามาครับ
เยี่ยมอีกแล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปอ่านเรื่องราวในย่อหน้าต่อไปกันเลยค่ะ แล้วจากเรื่องราวในย่อหน้านี้ค่ะ นักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยค้นพบอะไร และค้นพบได้อย่างไรคะ นักเรียนคิดว่าอะไรคะ และทอสล่ะคะ
เซอร์ไอแซคนิวตันค้นพบแรงดึงดูดวัตถุหรือว่าแรงโน้มถ่วงครับ จากการที่เขาสังเกตผลแอปเปิลที่หล่นจากต้นลงสู่พื้นไงครับ
เก่งมากเลยค่ะ เมื่อเขาเห็นแบบนั้นนะคะ เขาก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมแอปเปิลเนี่ยค่ะ ถึงตกลงสู่พื้นทุกครั้งนะคะ ทำไมไม่ลอยขึ้นไปใช่ไหมคะ ทำให้เขานะคะ ค้นพบแรงโน้มถ่วงค่ะ แต่เอ๊ะ แล้วแรงโน้มถ่วงเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไร แล้วมีผลทำให้เกิดอะไรคะ นักเรียนคิดว่าไงคะ แล้วทอสล่ะคะ
เป็นแรงที่มีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางโลกทำให้วัตถุมีน้ำหนักครับ
เก่งมากเลยค่ะ ทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางโลกก็คือทิศที่พุ่งลงไปยังพื้นโลกนั่นเองค่ะ แสดงว่าแอปเปิลร่างกายของเราหรือวัตถุต่างๆ มีน้ำหนักได้เพราะมีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อแอปเปิลและต่อสิ่งต่างๆนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นเกียรติให้แก่ผู้ที่ค้นพบนะคะ นักวิทยาศาสตร์เนี่ยจึงให้หน่วยของแรงเนี่ยมีหน่วยเป็นอะไรคะ นักเรียนทราบไหมเอ่ย น่าจะตอบกันได้นะคะ หน่วยของแรงก็คือนิวตันนั่นเองค่ะ และจากเรื่องที่ได้อ่านไปค่ะ นักเรียนและทอสเนี่ยช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเรื่องนี้ได้ไหมคะ มวลเป็นปริมาณเนื้อของสสารที่ประกอบกันเป็นวัตถุ มวลมีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนะคะ เซอร์ไอแซคนิวตันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ตั้งข้อสงสัยจากการสังเกตผลแอปเปิลแล้วศึกษาอย่างต่อเนื่อง จนค้นพบว่าโลกมีแรงดึงดูดหรือแรงโน้มถ่วง ซึ่งกระทำต่อมวลของวัตถุทำให้วัตถุมีน้ำหนัก และน้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเองค่ะ เราได้ข้อสรุปจากการอ่านไปแล้วนะคะ ทีนี้นักเรียนและทอสตอบข้อสงสัยได้หรือยังคะ ว่าทำไมตอนที่เราถือถุงแอปเปิลเนี่ยเราถึงรู้สึกหนัก
ก็แอปเปิลแต่ละถุงอะมีมวลเลยทำให้มีแรงโน้มถ่วงกระทำต่อแอปเปิลแอปเปิลก็เลยมีน้ำหนักได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ ทีนี้นะคะ ครูกวางก็จะให้นักเรียนนะคะมาตอบคำถามในรู้หรือยัง ซึ่งเป็นคำถามเดียวกันกับคิดก่อนอ่านนะคะ โดยนักเรียนเนี่ยสามารถดาวน์โหลดใบบันทึกกิจกรรมนะคะ แล้วก็มาตอบคำถามได้เลยค่ะ นักเรียนน่าจะตอบคำถามในรู้หรือยังกันเสร็จแล้วนะคะ ลองมาเปรียบเทียบคำตอบดูสิคะ เปรียบเทียบกับที่ครูกวางขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ค่ะ ว่าตอบถูกกันไหม แล้วในครั้งหน้านะคะ นักเรียน